สวัสดีจ้าเซียนบ้านผือ
ครับ สวัสดีครับ
ได้ยินชัดเจนบ่จ้า
ครับครับได้ยินอยู่ครับ
ค่ะค่ะเป็นไดฝนตกบ่ทางฝน
ใช่ครับ
ฝนตกบ่ทางอุดรน่ะ
ครับครับตกอยู่ครับก็ต้องผมจะเปิดพัดลมอยู่ก็ได้ได้ยินบ่ได้ยินเนี่ยพัดลมมันเสียงดังเขานะครับ
โอ
เสียงเงีย้บบ่ครับ
ได้ยินชัดเจนจ้า
อ๋อครับ เมื่อกี้มันเสียงพัดลมมันเข้านะผมก็ได้ให้ ปิดพัดลมก่อน
โอ้ค่ะมันร้อนบ่อากาศร้อนเอาเนาะ
ฝนตกอยู่ก็เป็นเอาเอาอีกไหมมันเอาฝนเอาอย่างนั้นแหละ
บ่แม่นหิ
ทั้งฝนตกบ่ครับ
ตกอยู่จ้าตกทั่วฟ้าล่ะคิดว่าเมื่อวานนี่พายุคือสิเข้า
อ๋อครับครับครับแม่นอยู่ก็ตก
จ้า อืมค่ะ จ้าจ้า
เริ่มสิตก สบายดีบ่ครับ
สบายดีจ้าทางพุ่นเดเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบาย
ครับอยู่ดีสำบายดี แต่ว่ากับบ่ค่อยว่างเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดธุรกิจกับบ้านนั่นน่ะกันไปไปมาๆแหน่กับฝนตกฝนลงแหน่น่ะนี่มันก็ หลายงานเฮ็ดก็ก็แก๊กๆธุรกิจกับบ้านนั่นน่ะ
แม่นอยู่จ้าแม่นอยู่เอาเฮามาตามต่อตัวจอบมือแล้วเด้มื้อนี้วันที่สิบสี่แล้วเด้เลขสิออกแล้วเด้จ้า
ครับครับก็พอดีแหละเนาะมาซ่าๆมันจังดี
จ้า แม่นค่ะพอดีล่ะจ้า
รุดมารุดสองงวดแล้วเนาะครับเนาะเด็กเรียนครับ
แม่นตามได้บัดนี้เลขหน้าลงทุนได้บัดนี้ก่อนอันดับแรก
ครับ
ในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดจ้าเลขหน้าลงทุน
ครับเลขเด่นครับเลขติดนั่นนะมีสองมีสามมีหนึ่ง
มีสองมีสามมีหนึ่ง
วิ่งสองกับสามครับ
วิ่งสองกับสามจ้า
ต่างมาได้เลยครับสองกับสามนี่เอาประกบเลย
ค่ะบนล่างเนาะจ้า
ครับเอาสามตัวครับศูนย์สองเก้า
จ้า ศูนย์สองเก้า
สามเก้า
ศูนย์สามเก้า
สองตัวสองเก้า
สองเก้า
สามเก้า
สามเก้า
สามเจ็ด
สามเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สองสี่
สองสี่
สองสี่แล้วครับ
จ้าสองสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
ครับหกสุดครับ
จ้า
เอาเน้นครับเน้นครับสองเก้ากับสามเก้า
เน้นเน้นสองหางคือสองเก้ากับสามเก้า
ครับสามตัวกับศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้านี่แหละ
จ้าศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าค่ะแม่นผู้ใดมักในสามตัวนี่ก็สามารถเวียนเอาได้เนาะศูนย์สามเก้าสามศูนย์ศูนย์สามสี่จับจังสี่ก็ได้แม่นบ่จ้า
ครับไอ้ผู้ใดมากะจับหกประตูได้ครับศูนย์สองศูนย์สามในศูนย์เก้าอยู่ในนี่เลยครับ
อืมค่ะ โอ้สองเก้าเก้าสองนี่ละว่าดังคุงวดเด้อ
ผมมัก งวดนี้ละมันสิมาครับงวดนี้ละ
แม่นบ่แสดงว่ามั่นใจแฮงได้นี่
ก็อยู่ในใจนี่แหละครับ
<laughs> อยู่ในใจดิ
<laughs> อยู่ใน อยู่ในใจส่วนตัวผมนี่แหละ
อืมค่ะแต่ว่าวิ่งสองกับสามนี่จัดโลดบนล่าง
ครับมาชั่วครับเพราะว่ามันบ่เคยรุดสองงวดนะเด็กเรียนผมนี่
อืม จ้า
ครับ
อืมค่ะค่ะค่ะก็ตามนี้สำหรับเลขหน้าลงทุนเนาะ
บนล่างครับแต่สองตัวแล้วก็ เอฟ ซี ผู้คนอยากกลับเองก็แล้วแต่ครับ
จ้า
ครับเอาเด็ก
อืมอ่าหลังหลังจากฟังเสียงสัมภาษณ์ทั้งเซียนบ้านผือแล้วเนาะเดี๋ยวสิทวนตัวเลขให้ฟังแต่อันนี้เป็นงวดก่อนจ้ะงวดวันที่สองสถิติงวดเก่าเอามาให้เบิ่งเนาะค่ะเอาเดี๋ยวสิทวนตัวเลขในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดให้ฟังจ้า นี่ค่ะตัวเลขทั้งเซียนบ้านผือเพิ่นให้เด่นบนล่างเนาะค่ะมีสองมีสามมีหนึ่ง วิ่งนี่บนล่างเพิ่นให้สองกับสามเด้อพี่น้องจังใดก็มาให้เห็นคักๆเพิ่นว่า สามตัวนี่ศูนย์สองเก้า ศูนย์สามเก้า สองตัวนี่มีสองเก้า สามเก้า สามเจ็ด สองเจ็ด สองสี่แล้วก็หนึ่งสี่จ้า เลขงามคักพี่น้องจ้า แต่ว่าเพิ่นเน้นให้เด้อค่ะสองหางเพิ่นเน้นให้สองเก้ากับสามเก้า เพิ่นมักคักค่ะจัดหนักโหลดพี่น้องจ้า ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นใดโดยตรงสามารถโทรไปได้ที่ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก แปด เก้าจ้ะสามารถติดต่อเพิ่นได้โดยตรงเด้อจ้ะถ้าผู้ใดอยากได้ชุดเต็มเนาะค่ะ ก็สามารถทักทายเพิ่นไปได้ค่ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบถึงงวดเก่างวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมจะได้แคปหน้าจอเนาะจอมือจอเว้นเราหาไว้เด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสี่แล้วจ้ะ เนี่ยค่ะ มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆให้แน่เด้อเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป สาบนาแยกคลิปตัวเลขหน้าลงทุนกับตัวเลขดับไว้คนละคลิปเด้อจ้ะถ้าผู้ใดสิไปเบิ่งเลขดับกับสามารถไปอีกคลิปหนึ่งได้จ้าอันนี้เป็นตัวเลขหน้าลงทุน งวดว่างหันหลุดกับหลุดสองงวดแล้วจ้ะ งวดนี้คือหลุดทั้งเลขวิ่งเลยกะ งวดนี้กะภาวนาเนาะค่ะให้เดินดี จ้ะแต่ว่าสองเก้านี่สาวบานามักอยู่ค่ะสองเก้าเก้าสอง ตามมาหลายงวดแล้วพี่น้องค่ะ กะขอบบุญขอบคุณทั้งเซียนบ้านผือเนาะค่ะหยิบยกตัวเลขมาฝากมาตอนขอบคุณหลายๆค่ะขนาดเพิ่นอ่ายากหลายแนวหลายอย่างเนาะค่ะเพิ่นก็ยังเจียดเวลานะคะมาให้สัมภาษณ์แล้วก็หาตัวเลขมาปล่อยมาวางให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ได้พิจารณาจบซ้อม จ้ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอจ้า ไปหาจับไว้เบิ่ง สาบานะกะเข็มกำกับให้อยู่เด้อค่ะ งวดเก่ากับงวดใหม่ค่ะ ฟังให้จบฟังให้เข้าใจนะจ๊ะ ก็ตามนั้นเนาะแต่ว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อพี่น้องจ้า ถึกปิดกั้นหนักจ้า เอฟ ซี หลายคนก็เข้ามาทางไลน์ว่าบ่เห็นสาวนาลงคลิปว่าซั่นว่า สาวนาลงคลิป ทุกมื้อจ้ะ มื้อละสองหรือสามคลิปเนาะค่ะ คันว่าอันจังเห็นผู้ใดเห็นสาวนาก็แชร์ออกไปค่ะให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เห็นหลายๆคนเนาะค่ะ ในงวดนี้ก็ในคลิปนี้เป็นตัวเลขทางเซียนบ้านผือเป็นตัวเลขน่าลงทุน เด้อค่ะ จ้ะพี่น้องจ้า กะบ่เว้าหลายใหญ่ไปพี่น้อง ในงวดวันที่สิบหก พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน เฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
ปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ